สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขายโตโยต้า1988 นะครับผมวันนี้โจ้จะพามานะครับ มาดูรถที่จะเตรียมปล่อยนะครับผมวันจันทร์นี้นะครับ มาตรวจอุปกรณ์ว่าเราแถมอะไรให้ลูกค้าไปแล้วบ้าง แล้วก็ติดให้ลูกค้าครบไหมโอเคครับ มาดูอันแรกกันเลยครับผมตัวโลโก้แก้วนะครับผมให้ลูกค้าไปแล้วครับผมแถมครับผมตัว Fortuner โลโก้ Fortuner ตัวนี้นะครับผมก็ติดไปให้แล้ว ลูกค้าสั่งเขี้ยวขาวนะครับผมเป็นตัวแปลงหน้า GR Sport นะครับผมชายล่างขาวนะครับ ตรงนี้ตามสั่งเลยนะครับผม ไฟหน้าครับผมไฟหน้าเป็นก้างปลาแล้วเป็น Duo Projector ไปแล้วนะครับ เท่ๆแบบนี้เลยใครลูกค้าท่านใดสนใจก็นี่ครับ ไฟก้างปลาเท่ๆแล้วก็ล้อครับผมล้อเป็นล้อแม็ก 20 นะครับผม ขอบ 20 ตัวนี้จะเป็นลายเขาเรียกว่าก้างปลานะครับผมเป็นลายปัดเงาของ Oasis นะครับผม ยางเป็นของยาง GT นะครับผมโอเค คิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อดำนะครับ จะตัดมานี่เลย มาผ่านนี่ แล้วก็ตัว คิ้วตรงขอบกระจกนะครับผมยังตัวเนี้ย ของยังมาไม่ถึงต้องรออยู่ประมาณอีก1อาทิตย์นะครับผมของหมดเลย แล้วก็เบ้ามือจับตัวกันรอยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกัน คือต้องรอของครับผมส่วน หลังคานะครับผมหลังคาทำแรปหลังคาดำไปแล้ว ลูกค้าสั่งแรปนะครับผม คิ้วกันศาสตร์ครับ ติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังผมแถมแปลงหลังให้คุณลูกค้าไปแล้วนะครับผม พิเศษคือโลโก้หลังผมติดไปให้ด้วย พร้อมกับตัวกันรอยท้ายนะครับผมของแท้นะครับเนี่ยแพงนะ ตัวนี้ GR Sport ด้วย แล้วก็ ประตูท้ายไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเตะให้ลูกค้าดูนะครับผม ติดตั้งไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมเตะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าสั่งให้แกะตัว leader ออก เดี๋ยวผมแกะให้นะครับผม โอเค แล้วก็ไปดู โอเคอ๋อรอบคันเนี่ยเหลือภายในครับ ตัวภายในนี้เราได้ติดกระจก ตัดแสงอัตโนมัติให้คุณลูกค้าแล้วนะครับผมเหลือกล้องบันทึกหน้านะครับผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ โอเค ครบ ครับ โอเคครับใครที่สนใจ ตรงข้างหน้าดีกว่าเนาะลูกค้า <laughs> เท่ๆ โอเคครับใครที่สนใจอยากออกรถ ตัว Fortuner Leader G คันนี้แต่งเหมือนตัว GR Sport นะครับผมไม่ต้องไปซื้อตัว1.9 ล้าน ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามที่กับโจ้ได้นะครับผมตัวโปรโมชั่นก็มอเตอร์โชว์มาแล้วใครที่อยากรู้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างเลยสามารถติดต่อที่ส่งข้อความมาให้ผมก็ได้ครับผมพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงเลยครับผมโอเควันนี้ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย